สายลมแดดกลางวันพัดผ่านบ้านไม้เก่าของยายเพียร แดดเปรี้ยงจนพื้นดินแทบละลาย ยายเพียรนั่งหน้าบ้าน โอ้ย แดดหรือเตาย่างวะเนี่ย ถ้าร้อนกว่านี้ข้าจะกลายเป็นไก่ย่างก่อนไก่แน่ ขณะที่ยายบ่น ไก่บ้านเดินผ่านหน้าบ้านราวกับไม่รู้ชะตากรรม ยายเหลือบมองไก่ สายตาเปลี่ยนจากเหนื่อยเป็นหิวบวกคิดแผน เธอยิ้มมุมปาก วันนี้กินไก่ย่างฟาง ทันทีที่พูดจบ ยายคว้าตะกร้าสานขึ้นมาแบบจริงจัง เดินย่องใส่ไก่เหมือนนักลอบสังหาร ไก่เห็นท่าไม่ดี รีบวิ่งหนีสุดชีวิต อย่าวิ่งนะเว้ย ข้าวิ่งแล้วหัวเข่าเสื่อม ยายวิ่งตามแบบลมปลิว ผ้าถุงสะบัดจัดเต็มเกือบหลุด หมาข้างบ้านเดินผ่านด้วยสีหน้า นี่มันเที่ยงนะยาย เหมือนสงสารทั้งไก่ทั้งยาย ท้ายที่สุด ยายเพียรกระโดดคว้าไก่ได้สำเร็จเหมือนซีนแอคชั่น ยายเตรียมฟางมากอง นี่มันฟางหรือฟางโดนสาป เธอฟึดฟัด จุดไฟใหม่อีกครั้ง ครั้งนี้ไฟติดขึ้นแค่ปลายเล็กน้อยเหมือนเยาะเย้ย ยายชูไฟขึ้นตะโกนใส่ฟาง ติดซะดีๆ ก่อนที่ข้าจะย่างเองแทนไก่นะ ทันใดนั้นไฟติดพรึบๆ หมาที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ร้องฮุ่ง กระโดดเล็กน้อย ยายหันไปมองหมาแล้วยักคิ้วแบบ เห็นมะ ต้องขู่ก่อน จากนั้นยายเอาไก่วางบนฟาง เริ่มย่างแบบมืออาชีพ พัดไฟพรวดๆ รัวๆ เหมือนเชฟมิชลินสายโบราณบวกความหิว ยืนเท้าเอวอย่างผู้ควบคุมการย่างไก่ หันมามองกล้องและบอก นี่แหละ สูตรโบราณ ไก่ย่างฟาง ถ้าไม่ใส่คำด่า ไม่สุก แดดแรง ไฟแรง เท่ากับไก่เริ่มสุก หอมฉุย หมานั่งแอบใกล้ๆ น้ำลายแทบไหล ยายเพียรหยิบไก่ขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มแห่งชัยชนะ เธอเป่าไก่ร้อนๆ ก่อนกัดคำใหญ่ เหงื่อเริ่มไหลแม้กำลังย่างอยู่กลางแดด ถึงฟางจะสาบ แต่ไก่นี่โคตรดี เธอเหลือบมองหมา แล้วแบ่งไก่ให้นิดเดียว หมาตาโต ดีดหู วิ่งเข้าใส่ไก่อย่างดีใจ ยายมองแล้วหัวเราะเบาๆ กินไปเลยไอ้ตูบ ถ้ายังไม่ตาย พรุ่งนี้กินต่อ ยายยืนชูปีกไก่ขึ้นฟ้า แดดเทพก็ยังสู้ความอร่อยของยายไม่ได้